สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาทำแบบเรียนรู้ครอบครัวกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ อ่านคำศัพท์พร้อมกับคุณครู และกากบาทภาพให้ถูกต้องนะคะ คำแรกนะคะ 爷爷 คุณปู่ คุณปู่ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะ เด็กๆ กาเลยค่ะ ต่อนะคะ 奶奶 คุณย่า เด็กๆ กาเลยค่ะ ต่อไป 外公 คุณตา เด็กๆ กาได้เลยค่ะ ต่อไป 外婆 คุณยาย ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะเด็กๆ กาได้เลยค่ะ ต่อไป 爸爸 คุณพ่อ ภาพไหนเอ่ย กาเลยค่ะ ต่อไป 姐姐 พี่สาว กาเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ 哥哥 พี่ชาย ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะเด็กๆ กากบาทเลยค่ะ ต่อไปนะคะ 妹妹 น้องสาว ภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะเด็กๆ กาได้เลยค่ะ ต่อไป 弟弟 น้องชาย ภาพไหนคะเด็กๆ กากบาทเลยค่ะ ต่อไป 我 ฉัน ภาพไหนเอ่ย กากบาทเลยค่ะ ต่อไป 姐姐 พี่สาว พี่สาวภาพไหนคะ ต่อไปนะคะ 我 ฉัน เด็กๆ กากบาทเลยค่ะ ทำถูกกันบ้างไหมคะเด็กๆ ทุกคนเก่งมากเลย เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ 你好吗 คุณสบายดีไหม
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ 再见。